ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของดีท็อกซ์กันค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการนะคะ มาคุยกันวันนี้เราอยู่กับอาจารย์แพทย์ค่ะ อาจารย์กฤษฎีโพธิทัตน์นะคะ ที่ปรึกษาด้านโภชนาการโรงพยาบาลเทพธารินทร์อยู่กับมี่แล้วอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แพทย์คะคำว่าดีท็อกซ์เนี่ยมันจำเป็นไหมคะมันจำเป็นจริงๆเหรอคะอาจารย์
ถ้าจะให้แพทตอบคำเดียวนะคะ
คำเดียวได้เลยค่ะ เอาเน้นๆชัดๆเลยค่ะอาจารย์คะ
เราไม่จำเป็นค่ะเพราะว่า
ไม่จำเป็น
จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมีอวัยวะสำคัญสำคัญที่มันจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราดูเรื่องของอาหารการกินเนี่ยคือเรามีตับน่าจะเป็นอวัยวะสำคัญ
ค่ะ
นะคะที่เวลาเรากินอะไรเข้าไปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะจะเป็นผักจะเป็นแอลกอฮอล์จะเป็นแป้งขนมอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะผ่านไปสู่ตับ
ค่ะ อื
นะคะแล้วก็ตับก็มีขบวนการอะไรต่างๆเนี่ยที่บางส่วนอาจจะเอาไปแพ็กเกจไปใช้กับร่างกายใช่ไหมคะแล้วก็อีกส่วนที่ไม่ได้ใช้เขาก็ผ่านเข้าสู่ไตแล้วก็ขับออก
ม ค่ะ เหมือนเป็นด่านหน้าที่คอยกรองว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีกรองสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายอันไหนไม่ดีก็ขับออกไปค่ะแล้วข้อดีหรือข้อเสียอยากให้อาจารย์บอกตรงนี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้เทรนด์เรื่องของการลดน้ำหนักมีหลายเทรนด์มากค่ะคุณผู้ชมแล้วก็คำว่า
ใช่ค่ะ
Detox เนี่ยมันมีอยู่ในทั้งแพลตฟอร์มโฆษณาต่างๆเยอะมากเลยวันนี้อยากให้อาจารย์บอกหน่อยค่ะว่าข้อดีของเขาเริ่มที่ข้อดีก่อนข้อดีของ
อือฮึ
Detox นี่คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ คือแพทย์ก็เข้าใจนะคะ คนที่เห็นโฆษณาหรือว่าเห็นคนอื่นทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากที่จะลองทำหรือว่ามีความรู้สึกภายในร่างกายอาจจะแบบตัวบวมแน่นหรืออาจจะไม่ได้ขับถ่ายมาหลายวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
รู้สึกอึดอัด
รู้สึกอึดอัดอยู่ข้างในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเรียกว่าทำดีท็อกซ์คือมันมีหลากหลายวิธีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นการดื่มน้ำผักผลไม้เป็นกี่ช่วงวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าจะเป็นไม่แน่ใจพวกสมุนไพรหรืออาหารเสริมอะไรทั้งหลายเนี่ยที่มันอาจจะเป็นตัวช่วยขับถ่าย คือช่วงสั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาก็จะรู้สึกสบายตัวใช่ไหมคะ รู้สึกเหมือนกับน้ำหนักลดลง
ค่ะ อันนี้เรียกว่าข้อดีได้ไหมคะอาจารย์
ก็คงจะเป็นความรู้สึกช่วงระยะเวลาสั้นๆใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับน้ำหนักลดลงเพราะว่ากินน้อยลงใช่ไหมคะ
เออ รู้สึกเปลี่ยนแปลง ค่ะ
แต่ว่าพอกลับมากิน อาหารเหมือนเดิม
อืม
น้ำหนักนี้มันก็จะกลับเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
ค่ะอ๋อก็คือไม่ได้ยั่งยืนถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดจะให้ดูในแง่ดีนะคะ สิ่งหนึ่งถ้าเกิดเราเลือกกินเป็นคล้ายๆกับผักผลไม้หรือน้ำผลไม้อะไรหลากหลายอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะได้วิตามินเกลือแร่เข้าไป
เนี่ยค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ แต่ก็อาจจะ ต่อด้วยข้อเสียก่อนเลยก็แล้วกันนะก็คือขาดพวกสารอาหารอะไรไปค่อนข้างเยอะที่มาจากโปรตีน
ค่ะข้อเสีย อืม ค่ะ
มาจากนมเนาะมาจากสารอาหารประเภทแป้งที่ดีอะไรทั้งหลายเยอะแยะเลย
อื มค่ะ มันก็จะมาควบคู่กันถ้ามองในมุมหนึ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้อาจารย์ฝากบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยถ้ามันจำเป็นต้องใช้อะต้องดีท็อกซ์อาจารย์อยากแนะนำยังไงคะ
มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์เพราะว่าหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยหรือจะเป็นคอร์สน้ำผักผลไม้ก็ตามเนี่ยราคามันก็ไม่ใช่ย่อยนะคะคือราคาแพงนะแล้วก็แพทย์ก็คิดว่าเราสามารถที่จะ
ค่ะ อา ค่ะ
ดีท็อกซ์ตัวเองได้ง่ายๆนะคะโดยการถ้าเกิดใครที่อาจจะเป็นช่วงที่กินเยอะมาหรืออาจจะเป็นช่วงปาร์ตี้ดื่มแอลกอฮอล์มาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเราก็คงจะรู้สึกไม่ค่อยดี
อืม
เนาะจากการดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะลดลง
ค่ะ
อันนี้คืออันดับแรกเลยคือมาปรับเปลี่ยนวิธีการกินด้วยนิดนึง
พฤติกรรมพฤติกรรมก่อนข้อ1นะคะข้อ1 พฤติกรรมก่อน
ใช่ค่ะ วิธีการเลือกอาหารของเราเนี่ยเราสามารถที่จะ
ค่ะ
เติมผักเข้ามาในมื้ออาหารของเราได้ไหม
อย่างเช่นเนี่ยผักใบเขียวต่าง
ผักหลากหลายชนิดที่ชอบเลยนะคะ
ๆค่ะ
อาจจะเติมเข้ามาตอนช่วงเช้าเป็นสลัดนิดนึงเป็นซุปผักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางวันดูซิว่าเราเติมผักเข้ามาในก๋วยเตี๋ยวเราได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะคือแพทชอบที่จะใช้
อืม ค่ะ
positive nutrition คือแบบว่าเลือกที่จะเติมดีกว่าเลือกที่จะตัดไปเนาะเพราะว่าการเติมเข้ามามันก็
ค่ะ ช่วยนะคะ
เราเลือกได้เนาะว่าแบบ
อืม
เราจะกินผักผลไม้ให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราจะเลือกอะไรที่มันดีต่อลำไส้เรา
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นพวก probiotics prebiotics อะไรทั้งหลายนะคะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่
นมเปรี้ยวต่างๆนะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆ
นมเปรี้ยว
ที่มีจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะที่มีจุลินทรีย์อาจจะเป็นพวกของดอง พวกกิมจิอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะที่มันจะเป็น
ค่ะ
ดีต่อสุขภาพลำไส้แล้วพอสุขภาพลำไส้เราแข็งแรงเนี่ย
ตัวเสริม ค่ะ
คือจริงๆมันก็เป็นตัวที่จะช่วยให้ ขจัดของเสียได้ง่ายด้วยเราก็จะขับถ่ายได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ดูซิว่าเราสามารถที่จะดื่มน้ำไปตลอดทั้งวันได้ไหมนะคะจะเลือกดื่มเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำชาอะไรที่แบบว่าเติมเข้ามาในตลอดทั้งวันนะคะเพื่อที่จะช่วย
ค่ะ
คือเวลาเรากินอาหารพวกไฟเบอร์เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
มันต้องใช้น้ำด้วยนะคะแล้วลำไส้เราเนี่ยก็จะดูดเอาน้ำพวกนี้แหละที่จะช่วยขับถ่าย
อืม ค่ะ
นะคะลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ที่สำคัญด้วยก็คือออกกำลังกายเพราะว่าเวลาเราเคลื่อนไหวตัวเอง
อืม ค่ะ
อยู่สม่ำเสมอนะคะมันก็คือลำไส้เราก็จะได้เคลื่อนไหวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่
ค่ะ
เฉื่อยไปตลอดทั้งวันนะคะอาจจะเห็นว่า2-3 วันยังไม่ได้ถ่ายเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูตรงนี้เป็นวิธีง่ายๆที่แบบเป็นวิธีธรรมชาติด้วย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะฟังที่อาจารย์แพทเล่ามาคุณผู้ชมกับมี่เองก็คงคิดตามเอ๊ะทำไมมันง่ายขนาดนี้แต่ค่ะแต่พอมีการเห็นภาพโฆษณาหรือว่าสื่อต่างๆนำเสนอในมุมมองของดีท็อกซ์ออกมาเอ๊ะมันน่ากลัวค่ะอาจารย์แพทมันน่ากลัวจนบางทีเอ๊ะ ทางลัดเลยคำว่าทางลัดเนี่ยมันเยอะมากเลยอยากให้อาจารย์แพทย์ฝากในแง่ของมุมมองด้านเรื่องของลดน้ำหนักหรือว่าการดีท็อกซ์เรื่องของทางลัดแบบนี้อยากให้อาจารย์แพทย์ฝากข้อคิดให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะได้ค่ะคือทางลัดมันเหมือนง่ายนะ <laughs> แล้วมันก็รวดเร็วนะคะแล้วเราก็เห็นน้ำหนักบนตาชั่งลดลงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะแต่ว่า
ค่ะใช่
มันไม่ยั่งยืนอย่างที่บอกคือเราต้องมองไปในอนาคตด้วยว่าเราจะสามารถทำไปได้ตลอดไหมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยทางลัดเนี่ย มันอาจจะเป็นอันตรายหรือเปล่าใช่ไหมคะอย่างที่แพทย์บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือเราอาจจะกำลังขาดสารอาหารไปค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อันแรกนะคะคือเรากำลังจะ ขาดน้ำไปเยอะมากเลยถ้าเกิดมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันทำให้เราขับถ่ายเยอะมากใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อันที่สองเนี่ย เดี๋ยวเราจะเกิดอาการพึ่งยาหรือเปล่าหรือพึ่ง การที่จะต้อง
ยาขับถ่ายยาถ่ายต่างๆ
ใช่ ใช
บางค่ นก็ทางลัดไงคะอาจารย์นี่ไงนี่ไง
ใช่ลำไส้เราก็อาจจะไม่ได้ทำงานเองแล้วจะต้องพึ่งพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วเราหันมาดูแลในลักษณะของธรรมชาติกินอาหารจริง
ค่ะ
นะคะกินอาหารที่เราสามารถที่จะเคี้ยวได้อย่างเงี้ยมันอร่อยกว่าเยอะเลยอะ
ค่ะฟังมุมของอาจารย์แล้วมิน่าล่ะคะคุณผู้ชมอาจารย์สุขภาพดีแล้วก็หน้าตาสดใสแบบนี้คือเรื่องของร่างกายผลไม้เนี่ยค่ะเมนูที่อยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมลองไปหยิบลองไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากเดิมที่กำลังคิดหรือว่าตัดสินใจก็เห็นคอร์สมีคอร์สต่างๆแล้วอาจารย์มีผลิตภัณฑ์ต่างๆมาแล้วถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ
<laughs>
แอดได้เลยห้ามเลยแล้วก็มาเลือกวิธีนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลำไส้เรามันของที่มันอยู่ข้างในมันคงจะไม่ใช่เหมือนท่อน้ำอะนะคะ <laughs> ที่แบบว่ามีโอ้โหสิ่งสกปรกอะไรเยอะมากมายแล้วก็ ผลิตภัณฑ์อะไรหรือน้ำผลไม้อะไรต่างๆมันไม่ใช่เป็น <laughs> จะไปช่วยขจัดของเสียออกได้หมดนะคะมันต้องผ่านตับทุกอย่างมันต้องผ่านตับอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมได้ฟังที่อาจารย์แพทเล่าไปก็คงเนี่ยแหละค่ะต้องเช็คตัวเองแล้วนะคะว่าสิ่งที่ทำได้ง่ายๆแบบธรรมชาติทานผักผลไม้นะคะทานพรีโปรไบโอติกต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนี่แหละค่ะเป็นการบำบัดแล้วก็ทำให้ร่างกายเราสมดุลคำว่า ดีท็อกซ์ ไม่สำคัญแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์แพทมากๆนะคะที่มาให้ความรู้มีแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมด้วยขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ